ค่ะ ช่วง Mass Comm on ที วี วันนี้นะคะ ผู้ประกาศข่าวนักศึกษาของเราน้องก้าวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
อ่าแนะนำ
ครับ
สวัสดีครับ
ตัวให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อก้าวนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อก้าวครับ วรเกตนิมมาครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สาม คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
ถ้าข่าวก่อนหน้านี้ข่าวเมื่อกี้ก้าวดูป่ะข่าว
อืม
ครับผม
นางสาว Thai
ดูครับ
ดูใช่ไหมข่าวนั้นนะมีคนอยากเข้ามานั่งแต่ตอนนี้พอก้าวเข้ามาพี่คิดว่ามีคนอยากออกจากเฟรมนี้ไป
อ่า <laughs>
อ่ะ
คิดว่าคงยังมีคนเออ
คือหล่อสู้ไม่ได้ไงหรือ
โอ้
เออ
เปล่าอุ้ย
ไม่ขนาดนั้น
และ
สู้
ฮะ
คำและคำและคำประกาศเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าจับคู่กันอย่างนี้ไม่ว่านะครับอย่าซูมอย่าซูมเข้ามาเข้าไปนะ
ได้สิ
อ่ะ
ถ้าซูมเข้ามาผมลุกทันทีนะครับห้ามห้ามซูมห้าม
อ่า
ครับผม
ซูม
น้องก้าวเห็นว่าเป็นศิลปินใหม่นะคะใน MCOT Talent Season สอง ด้วยอ่าเป็นยังไงคะ
ใช่แล้วครับผม
ไปประกวดทำอะไรบ้าง
ก็เพิ่งไปประกวดมานะครับ กับโครงการที่มีชื่อว่า MCOT Talent Audition Project Season สอง ครับเป็นโครงการที่หาพิธีกรหน้าใหม่ครับ
ค่ะ
อืม
เพื่อมาเสริมทัพหน้าจอโม
อ๋อ
คนเยอะมาก
เดิร์นไนน์ทีวี
ใช
คนเยอะมาก
่
ใช่ครับประมาณเกือบเกือบร่วม สองร้อย กว่าคนนะครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็คัดให้เหลือกันทั้งหมด หกสิบ คนก่อน
อ่า
แล้ว
อ่า
อ่า
ก็คัดเหลือรอบสุดท้ายใน ยี่สิบ คนครับ
ครับ
อืม
แล้วก็เอามาเวิร์กช็อปกันไม่ว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปพิธีกร การแสดงเวิร์กช็อปเต้นนะครับ
ค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่างเลยจนมาวันสุดท้ายเราก็มีการออดิชั่นกันรอบสุดท้ายเพื่อ
อืม
เออที่ที่พี่อยากรู้คือตอนออดิชั่นเอารอบสุดท้ายก็ได้เขาให้
หาตำแหน่ง The Winner ฮะ
อ่า
ทำอะไรมั่ง
รอบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการที่เราจะได้รับโจทย์มา
อ่าอ่าอ่า
ว่าให้สัมภาษณ์แขกรับเชิญครับซึ่งเป็นแขกรับ
ครับ
อ๋อ
เชิญ ห้า คน ซึ่งเราจะไม่เคยเจอกับเขามาก่อน
ค่ะ
อ่า
ซึ่งของผมเนี่ยโดนสัมภาษณ์พี่หมิงอรินมาศบุญครองทรัพย์นางสาว Thai ครับ
อ่าอ่า
ครับ
แล้วเขา
อ๋อคุณห
อ๋อ
ก็จะจับคู่ให้เป็นชายหญิงอย่างเงี้ยครับ
มิง
แล้วเราก็คิดรายการ
อ๋อ
create รายการเองหาข้อมูลเตรียมตัว
อ่าอ่า
อืม
ทั้งหมด แล้วก็ในวันประกวดก็ตรงนั้นแหละครับ
เขาให้เขาเขาพอเรารู้โจทย์เนี่ยเขาให้เวลาเราแค่ไหนในการเตรียมตัว
นี่ไงน้อง
อ่
เอ่อรู้
ก้าว
านี่เลย
โจทย์เวลาเตรียมตัวเนี่ยประมาณ สอง วันครับ
สองวันเอง
อ๋ออันนี้คือจังหวะที่หนูชนะเลิศใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ อันนี้คือวัน
โ
อืม
ที่ออดิชั่นตอนรับรางวัล
ห ตื่นเต้นไหมตอนรับรางวัลอะ
โอ้ตื่นเต้นมากฮะ เพราะว่า
นี่ผม
โอ้โหแต่ละคนจะบอกว่า ยี่สิบคนทั้งหมดเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์มีจุดเด่นที่
ครับ อืม
อืม
แตกต่างกันทั้งหมดนะ
อืม
แม่
ครับเพราะฉะนั้นเราเดาไม่ได้หรอกว่า
ครับ
ครับ
ใครกรรมการจะถูกใจแบบลักษณะไหน
ครับ ที่ตอนชูถ้วยนี่เหมือนนักเตะทีมบุรีรัมย์ตอนได้แชมป์
อ๋อ
Thai ลีกอะนะ
<laughs>
มัน
โอ้
เออ
ภูมิใจไงครับพี่
คล้าย
เป็นความภาคภูมิใจ
โอ้
ค่ะแล้วส่วนตัวน้องก้าวนี่สนใจงานหน้าจอโทรทัศน์ด้านไหนเป็นพิเศษบ้าง
ถ้าสนใจจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นพิธีกรครับ แล้วก็ที่อยากทำมากๆเลยอีกหนึ่งอย่างก็คือการเป็นผู้ประกาศข่าว
อ๋อ
เดือดร้อนแล้วล่ะเดือดร้อนแล้ว
อืม
ใช่ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวพี่ด้วยนะฮะ
ล่ะ เดือดร้อนแล้วล่ะ
เดือดร้อนแล้วครับตอนนี้
วันนี้นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่พีเดือดร้อนผมเดือดร้อนแล้วล่ะงานเนี้ย
ครับ
วันนี้น้องก็ได้มามีโอกาสได้ลองเป็นผู้ประกาศข่าวกับเรานะ
ครับ
ครับผม
แต่นอกจากกิจกรรมนอกมหาวิทยาลัยในรั้วมหาวิทยาลัยเราก็เป็นพิธีกรด้วย
ใช่ครับก็เป็นพิธีกรของมหาวิทยาลัยนะครับก็ทำ
ทำอะไรคะ อืม
เอ่องานปฐมนิเทศนะครับ แล้วก็ที่
อืม
อืม
เพิ่งผ่านมาก็เป็นงานลอยกระทง
โหเก่งมากแล้วก็เนี่ยยังนอกจากทำกิจกรรมแล้วยังเป็น
อืม
นักศึกษาดีเด่นคณะนิเทศศาสตร์มกรุงเทพด้วยโอ้
อ่า ใช่แล้วครับ
ความสามารถรอบด้านเลยน้องก้าวอ่ะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
วันนี้น้องก้าวมีสกู๊ปอะไรมาฝากเพื่อนๆบ้าง
ก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับสกู๊ปพิเศษ Mass Comm on ที วี ครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านนะครับมีทีมข่าวนะครับจาก
ค่ะ
ครับ
สาขาวิทยุโทรทัศน์และภาพยนตร์ครับมหาวิทยาลัยสยามคณะนิเทศศาสตร์จะพาพี่ๆเพื่อนๆและก็ทุกๆท่านนะครับไปชมและก็พบกับกิจกรรมดีๆเพื่อผู้สูงอายุซึ่งกิจกรรมนี้นะครับต้องบอกว่าได้รับความร่วมมือจากทั้งคนในชุมชนและก็ทั้งสถาบันการศึกษากิจกรรมนี้จะมีความพิเศษและมีความน่าสนใจขนาดไหนติดตามรับชมได้จากรายงานครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดิมทีลักษณะบริบทและความเป็นอยู่ของประชากรชุมชนวิจิตรสัมพันธ์นั้น มีวิถีชีวิตที่หลากหลาย จึงเป็นปัจจัยทำให้เกิดปัญหาของสภาพแวดล้อมต่างๆภายในชุมชน ต่อมาก็ได้มีประธานชุมชนหลากหลายรุ่น แต่ประธานในปัจจุบันคือพี่เปียกหรือคุณสุรินทร์เปี่ยมสะอาด และประชากรในชุมชนวิจิตรสัมพันธ์นั้น ได้เข้าร่วมโครงการพื้นที่สุขภาวะของศูนย์วิจัยพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยสยาม
พอเป็นโครงการสุขภาวะเนี่ย เราก็ได้รับบริจาคอาคารหลังนี้นะครับ จากผู้มีจิตกุศลนะครับซึ่งจะทำให้พวกเราเนี่ยมีสถานที่ ทำกิจกรรมนะครับ
หลังจากได้เข้าร่วมโครงการภายในชุมชน ต่างก็มีสุขภาวะที่ดีขึ้น โดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ท่าหนึ่งก็ทำครั้งแรกสิบครั้งใช่ไหมต่อไปก็เพิ่มไปเรื่อยๆแล้วพอออกกำลังกายเราก็รู้สึกว่านี่ใหม่ๆไม่เคยออกเหงื่อซกเลยนะเหงื่อซกแล้วก็สักประเดี๋ยวตัวเบากลับไปถึงบ้านนอนหลับสบายมากเลย
กลัวมีโรคภัยพวกนี้เพราะว่า ไม่อยากให้เป็นลูกลูกมีภาระ และให้เราแข็งแรงช่วยตัวเองได้
เวลาออกมันก็ดี พอหายออกมันก็ปวดเดี๋ยวก็ดี
ไขมันความดันพาร์กินสันถ้าเป็นหมด ทีนี้ก็คุณเปียกเนี่ยก็ไปชวนมาออกกำลังก็มาสุขภาพก็ดีขึ้นแข็งแรง
พี่เปียกประธานชุมชนของเรา ก็ได้ใช้พื้นที่ว่างเปล่าตรงนี้ จัดเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ ด้วยการรำไม้พองนั่นเองค่ะ
ผมเองนะฮะในนามของ ประธานโครงการด้วยนะครับแล้วก็ประธานชุมชนด้วยก็นำผู้สูงอายุนะครับมาออกกำลังกายในในศูนย์แห่งนี้เราจะทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายไม่ให้กระทบต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ นะครับก็เลยศึกษาในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ได้ นะครับป้าบุญมีนะครับซึ่งเป็นต้นตำรับของรำไม้พองครับประโยชน์ที่เล่นมานะครับ ของการรำไม้พองเองตัวผมเองนะครับได้รับผลที่ดีจากการออกกำลังกายด้วยการรำไม้พองผมก็คิดว่า ลูกทีมหรือสมาชิกเนี่ยที่มาออกกำลังกายเนี่ย สม่ำเสมอนะครับอย่างเต็มความสามารถเนี่ยเต็มศักยภาพเนี่ยนะครับเขาก็จะได้รับผลแบบผมเหมือนกัน
และนี่ก็เป็นอีกข้อพิสูจน์ที่ประธานชุมชนและกำลังหลักสำคัญอย่างคนในชุมชนต่างร่วมกันเปลี่ยนพื้นที่ว่างเปล่าขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์ และที่สำคัญคนในชุมชนก็มีสุขภาพที่ดีในทุกมิติ ทั้งทางร่างกาย จิตใจ และทางสังคม มันจึงเป็นที่มาของประโยคที่ว่า แค่คุณปรับเราก็เปลี่ยนพื้นที่สุขภาวะ
ค่ะรายงานพิเศษจากน้องๆมหาวิทยาลัยสยามนะคะวันนี้น้องก้าวมานั่งตรงนี้ถ้าอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆถ้าอยากมาเป็นผู้ประกาศข่าวในรายการของเราทำยังไงบ้าง
ครับ
ครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากที่จะมาประกาศข่าวเหมือนผมตรงนี้นะครับก็ส่งคลิปแนะนำตัวเองสั้นๆครับมาที่พระรามเก้า เออพระรามเก้า
Weekend
Weekend ใช่ครับ Facebook Fanpage พระรามเก้า
ใช่ Facebook นะ คะ
Weekend ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆ
อ่า